สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ๊อดรถสวยหนองรีนะคะ วันนี้เรามี Honda Jazz ปี สองศูนย์ห้า เอ่อ สองศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ มาแนะนำกัน ค่ะ Honda Jazz คันนี้ก็เป็นรถสีเทานะคะ ยางพร้อมแม็กสวยๆแบบนี้ตามรูปเลยนะคะ สีเดิมค่ะ ภายในก็สะอาดนะคะ เครื่องยนต์ดี ช่วงล่างดี สมรรถนะนี่ยังดีเยี่ยมอยู่นะคะ ถึงจะเป็นปี สองศูนย์ศูนย์ห้า ก็จริงนะคะ ยังสวยอยู่ทุกมุมเลยค่ะ ยางยังใหม่อยู่นะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ เกียร์อัตโนมัติค่ะ แอร์เย็น จอ Bluetooth นะคะ แล้วก็กระจกมองหลังมีกล้องนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์อยู่ค่ะ นี่เป็นฝั่งผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังค่ะ รถคันนี้ขับแล้วรวยนะคะ นี่นะคะกล้อง อ่า ไมล์น้อยนะคะ เกียร์เจ็ดสปีดใช้ได้อยู่นะคะ มาดูและลองขับได้ที่หนองรีเลยค่ะ ค่ะมาดูด้านหลังกันนะคะ ภายในด้านหลังบรรจุของได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะได้นะคะ รถบ้านเดิมๆนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ ใช้น้ำมันอย่างเดียวค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันนะคะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ เครื่องยนต์ดีนะคะ เดินเรียบ รถไม่ขยับค่ะ เดิมๆค่ะ สนใจมาดูรถได้ตามรายละเอียดที่ให้ไว้เลยนะคะ